แฟนลูกยางตกใจโมเม ธนัชชา นัก volleyball หญิงไทยลบรูปเกลี้ยงไอจีเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจับตามองไม่น้อยหลังโมเม ธนัชชาสุขสดบีหลัง volleyball หญิงทีมชาติไทยลบรูปออกจากอินสตาแกรมส่วนตัว THANACHAMOMAY ออกทั้งหมดงานนี้ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันยกใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นการแชร์สตรีของเพื่อนร่วมทีมไฮพาดอย่างวันเจอบิวคิลิกที่แท็กมาแฟนลูกยางไทยตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับบีหลังดาวรุ่งวัย 23 ปีทั้งนี้แฟน volleyball ไทยต่างคาดการณ์ว่าเป็นเพราะโดนแฟนลูกยางเกาหลีเข้าไปปั่นป่วนโดยไฮพาดอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนนโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 มี 12 คะแนนอย่างไรก็ตามหากมีอะไรคืบหน้าทีมงานจะมารายงานทันทีเลยจ้า